กราบสวัสดีพี่น้องจ๋า FC แฟนคลับทางช่องนันทพงศ์ลำเพลิน Show OFFICIAL อีกครั้งหนึ่งครับ ช่วงสายๆ ทางสำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเก่าเช่นเคยครับพี่น้อง เช้านี้ที่สดใส มื้อนี้บ่มีเค้าฝนนะครับ มื้อวานนี้ก็มาลือติดเท่ามาแล้ว แต่ว่าบ่ตกครับพี่น้อง ช่วงเช้าๆ ก็ไม่มีอะไรนะครับ พาชมบรรยากาศ พาเบิ่ง สำหรับมื้อคืนนี้ทีมงานเฮาก็ซ้อมดึกกันนะครับ ถึงเที่ยงคืนซุมื้อครับ ช่วงนี้ก็สิเงียบเหงาแหน่จักหน่อยยามมื้อเช้า ช่วงเช้าๆ ก็จะเงียบเหงา ครึกครื้นไปอีกเทื่อก็พุ้นละ บ่ายแลงไปพุ้นละ ตอนนี้ก็ยังสลบไสลกันอยู่สำหรับทีมงาน ยังนอนพักผ่อนกันอยู่บ่ทันตื่นนะครับ ที่มีตื่นเช้ากันหมู่ก็คือทีมนักดนตรีกับทีมพี่ๆ คอนวอยนั่นแหละ โอ้ พระเอกฮอตดีแล้วก็ได้หม่องนอนดีครับพี่น้อง นี่ เป็นบ้านเคลื่อนที่ มีรถส่ำมีบ้าน ไปลำไสก็ไปนี่แหละ จอดนอนหม่องใดก็เปิดแอร์นอนเย็นสบายก่อนหมู่ วันนี้พ่อกานต์ชัยก็ยังไม่ได้กลับมานะครับ เพิ่นน่าสิกลับมาฮอดช่วงแลงๆ ก็บ่ฮู้ว่าสิฮอดจักโมง หรือว่าช่วงบ่ายนี่ล่ะมั้ง ถ้าแม่นกลับมามื้อนี้ ออกเดินทางแต่เช้าก็น่าจะถึงช่วงเที่ยงบ่ายนั่นแหละ ผู้ใดเป็น FC พ่อกานต์ชัยก็ถ้ารอเบิ่งลาวก็แล้วกันเนาะ ตอนนี้ทางช่องน้อยๆ ทางช่องพ่อนันก็สิเก็บบรรยากาศรวบรวมมาฝากซะก่อนนะครับ รอเบิ่งช่องพ่อกานต์ชัยเด้อ FC ลาวก็ได้ แต่ฝากช่องน้อยๆ นี่นำแหน่ก็แล้วกัน ช่วงเช้าๆ ที่โดม กระดานแป้น โอ้ ตื่นแต่เช้า พากันได้หยังกินน้อแต่เช้า โอ้ย ตำบักถั่วตัวนี้ โอ้ ตำบักแตง เป็นตาแซ่บแท้ แดงจึ่งขึ่ง <laughs> แดงจึ่งขึ่งคือสิเป็นตาแซ่บซั่นดอก
ยังส่วงครับ
มันจังส่วงเนาะ ไปเบิ่งทางพ่อครัวเฮาได้อีหยังกินหยัง ตามไปดู ได้หม้ออีหยัง โอ้ กับข้าวช่วงเช้านะครับ ช่วงเช้าๆ ก็ยังไม่มีใครตื่นหรอกครับพี่น้อง อ๋อ นี่บ่ เฮาคือบ่เอากระจกนี่ หมู่เก่านี่ไปติดอันใหม่เนาะนี่ เสียดาย ว่ามันแตกเนาะ เวลามันแกะแล้วมันแตกเนาะ มันต้องติดใหม่เบิด ถ้าแกะแล้วมันแตกนะพี่น้อง ของเก่ามันก็ติดจั่งซี้เบิด นี่แหละ ใช้ปีเดียวก็ได้ถิ่ม แต่ละอย่างแต่ละสิ่งของที่ใช้แล้ว ฉากเวทีครับ พวกสิเป็นเหล็ก พวกอุปกรณ์ประดับนี่ กองเพิ่นนั่นเทินทึกอยู่เลยพี่น้อง ใช้ปีต่อปีนะครับ นี่คือการลงทุนของหมอลำ ลงทุนเยอะมากๆ นี่เบิ่งเนี่ย ของใช้ของสอย โดยเฉพาะพวกไอ้โครงเนาะ โครงเหล็ก คานเหล็กนี่เห็นไหม จั่งซี้แหละ ใช้มา ใช้แค่ปีเดียวก็ได้ถิ่มนะ บางเทื่อ ก็บ่ถิ่มดอก ก็กองไว้นี่แหละ เผื่อมันรีไซเคิลมาใช้ได้ เพิ่นก็เอามาใช้ตัวใด สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ เปิดฤดูกาลวันที่ 11 ตุลาครับพี่น้อง อีก 10 กว่าวัน ฝากเป็นแรงใจให้ทีมงานเฮานำแน่นะครับ ปีนี้เวทีเฮาก็ถือว่าสวยงามเลยครับ ถือว่าสวยงาม ถือว่าเป็นอีกวงที่น่าติดตาม หน้าเวทีการแสดง เริ่มตั้งแต่เพลงแรกจนฮอดลำเรื่องต่อกลอนจนเต้ยลานี่ พี่น้องเฮาสิ โอ้ย บอกได้เลยว่าบ่ได้นั่งแน่นอน ปีนี้สาวน้อย 1 สาวน้อย 2 บ่แพ้กันนะครับ สคริปต์ผมว่าสูสีกันเลย ในเรื่องสคริปต์ ในเรื่องหน้าเวที แต่ว่าของสาวน้อยเพิ่นสิออกโมเดิร์นไปจักหน่อย โมเดิร์นไปทางตามยุคตามสมัย ออกนอกจักรวาลไปแล้ว จักรวาลหมอลำนะฮะ ของสาวน้อยลำเพลินโชว์ของเฮาก็ยังคงความเป็นหมอลำไว้อยู่ ฉากแสงสีก็เป็นในรูปแบบหมอลำ ปีนี้แบบเป็นสวนผีเสื้อ เป็นวังผีเสื้อ เป็นคือในจินตนาการ มีนางฟ้านางสวรรค์ นางพิณ นางลำ นางแคน เฮ็ดให้เข้ากับคอนเซปต์ลำเรื่องนำนะครับ ลำเรื่องท้าวก่ำกาดำก็สิประมาณนั้น มีไปชมสวนดอกไม้ มีเกี่ยวกับสวรรค์ เกี่ยวกับพระราชวัง นะครับ ช่วงเช้าๆ นะครับ ช่วงเช้าๆ ช่วงสายๆ ทางสำนักงานของเฮา สาวน้อยเพชรบ้านแพง มีส่วนใดที่ตื่นแล้วขึ้นมา เพิ่นก็ไปหาอยู่หากินกันนี่ล่ะ บ่ได้ไปไสกันนะครับ ก็รอแค่ช่วงบ่ายทีมงานเข้ามาซ้อม จั่งเครื่องเสียงอิหยังของเฮาก็บ่ได้เก็บนะครับ ลำโพงนี่ก็เก็บแค่มิก ยามนั้นก็เอามิกมาเสียบ มิกมาเสียบแล้วก็สามารถเล่นต่อได้เลย เนี่ย เวทีของเฮาก็สิประมาณนี้แหละครับ ข้างนอก ตรงนี้สิเป็นหม่องตั้งลำโพงเนาะ นอกลำโพงก็สิมีอีกนั่งร้านชุดหนึ่ง สำหรับใส่จอ LED แล้วก็ฉากข้างนอกบ่หลายนะครับ เนี่ย ความยาวจากซ้ายจดขวา จากขวาจดซ้าย นี่กระดานนี่ก็ถือว่าประมาณแผ่นหนึ่งเนาะ แผ่นหนึ่งก็เมตรหนึ่งนี่ ความกว้างเมตรหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 เฉพาะเห็นกระดานที่เรียงรายไว้อยู่นี่ประมาณ 23 แผ่น 23 แผ่นก็ 23 เมตร สรุปแล้วซ้ายฮอดขวาก็สิตกอยู่ประมาณ 30 เมตรนี่แหละ เพราะว่าใส่บ่ทันเบิดนะครับ 30 เมตรก็ถือว่ากว้างพอสมควรนะครับ ข้างหลัง ข้างหน้าฮอดข้างหลัง ข้างหลังฮอดข้างหน้าก็อยู่ประมาณ 20 เมตร นะครับ เก็บบรรยากาศที่สดใสตอนเช้าๆ นะครับ มาฝากพี่น้อง FC เฮา สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้อง พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อมิตรพุทธ